สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ อ่ะรถกำลังมาดันดินครับพี่น้อง เพื่อที่จะเป็นออกไปเต็มพื้นที่นะครับ เต็มพื้นที่ก็คือ หอดคันเทแดนนั่นแหละพี่น้อง อัดอัดดินเข้าไปให้มันเต็มพื้นที่นะครับ นี่คือ รถดินรถดันไหม รถดันคันนี้เป็นรถที่เพิ่นออกมาใหม่นะครับ พี่น้องเพิ่งออกมาได้บ่ถึงอาทิตย์ครับ แล้วก็คนที่กำลังขับรถอยู่กับเจ้าของเพิ่นนี่เป็นวัยรุ่นครับพี่น้อง อายุยี่สิบกว่าปีเองครับ เป็นคนที่ ว่าง่ายๆคือว่าขยันหาเงินนั่นนะครับ ขยันทำมาหากินเก็บเงิน โอ้ยเอาทุกอย่างครับ นายหน้ารถดินนายหน้ารถเกี่ยวนายหน้าค้างัวค้าควายจั่งซี้นะครับ ให้รับจ้างขนเฟืองอัดเฟืองพวกนี้นะเอาหมดซุอย่างครับ เก็บเงินไอ้ แล้วก็นี่แหละครับ ได้รถไถคันนี้ออกมาทำต่อยอด การทำมาหากินนะครับ นี่ <coughs> มาดันดินเขามาเทดินไว้ครับ ก็สิดันลงไปให้มันเต็มพื้นที่อัดเหยียบแล่นอัดนะครับ เพื่อที่สิให้ดินมันแน่นก่อนที่สิได้มาเฮ็ดห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องนี้อาจจะได้ ทุบออกครับ เบิ่งทรงแล้ว เพราะมันบ่ได้ระดับ มันต่ำแฮงนะครับ พี่น้อง ต่ำจากพื้นแฮง มันอยู่ใกล้ๆระดับพื้นทุ่งนาเลยนะครับ ถ้าแม่นเราเอาไว้ก็คือดินด้านหลังนี่สิขึ้นมาเคิ่งห้องน้ำหมดแล้วครับ <laughs> เบิ่งก่อนครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อนะครับ แต่ว่า หลักๆก็คือ มื้อนี้ต้องถมดินให้มันเต็มครับ แล้วมื้อแลงครับ แมคโครชุดดินชุดนี้ล่ะแมคโครเพิ่นสิมาเพื่อที่สิมาทำการนี่ครับ เกี่ยวกับสระน้ำนะครับ แล้ว เพิ่นก็สิมางัดเอาตอหม้องนี้ออกให้ครับ หลังจากที่งัดตอออกแล้วก็สิดันดินใส่ให้เต็มนะครับ พี่น้องแล้วเรียบร้อยดินเต็มดินหยังเรียบร้อยหมด ทางทีมงานเจจำปีครับ หัวหน้าช่าง ก็สิมาเฮ็ดระบบ ระบายน้ำครับท่อระบายน้ำ ไอ้แล้วก็วางท่อวางแผน วางคานวางหยังเพื่อที่สิเฮ็ดห้องน้ำขุดท่อฝังท่อนะครับ ไปทีละขั้นไปทีละสเต็ปครับ คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จ ก่อนงานวันที่สิบสองแน่นอนครับ เนื่องจากว่าช่างเพิ่นสิวางงานทางอื่นไว้ก่อนครับ แล้วเพิ่นก็สิมาเร่งทางนี้ให้นะครับสำหรับเจจำปีที่คุยกันมื้อเช้าเพิ่นว่า ทางนี้ ก็คือว่าเร่งด่วนนะครับ พี่น้อง งานทางอื่นอาจจะ เออ ได้ มีเวลาให้อาทิตย์หนึ่งก็ได้จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็สิแบ่งลูกน้องเพิ่นชุดหนึ่งอ่ะ ชุดใหญ่เลยล่ะครับ เพื่อที่สิมาเคลียร์งานทางนี้นะครับ นี่ รถดินมาเทดินแรกๆนี่รถไถบ่ทันได้มาครับ เทไปประมาณห้าหกรถแล้วนี่มันอัดกันขึ้นอัดกันขึ้นก็เลยรถไถมาเคลียร์ทีหลังครับมันก็เลยค่อนข้างสิยากแน่นะครับแต่ถ้ารถดินมาคันแรกรถไถจอดท่าจั่งซี้เทปึ๊บดันเทปึ๊บดันมันก็ง่ายครับ แต่นี่ถือว่ามันต้องดันดันไปข้างหลังนะครับก็เลยอยากยากแน่ อ่าแต่ว่าก็บ่เหนือบากว่าแรงครับความพยายามของรถไถ ความพยายามของเพิ่นน่ะแบบนี้ก็ดีครับถอยไปถอยมาแล่นไปแล่นมาเหยียบแน่นไปเรื่อยนะครับ นี่ จวดจาดจวดจาดเลยครับ <coughs> อ่ะก็อยากขอโทษครับขอโทษขออภัยเด้อครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ สั่ง ไอ้ สั่ง พระ อาจารย์ของพระอาจารย์บุญหนุนนะครับที่เป็นด้านหลังเป็นนารายณ์ทรงครุฑมานะครับพี่น้อง ตอนแรกพระอาจารย์บุญหนุนเพิ่นว่า พระยังเหลืออยู่ พระที่ที่นำมาแจกมันยังเหลืออยู่นะเพิ่นว่าบ่าวโทนก็เลยว่า เอฟ ซี อยากได้หลาย แต่ว่าที่บ่าวโทนเนี่ยมา ถ่ายคลิปน่ะเอามาถ่ายคลิปน่ะมันมีแค่รุ่นเดียวครับที่บ่าวโทนเอามาถ่ายคือมีแค่รุ่นนารายณ์ทรงครุฑ แต่มื้อนั้นพระอาจารย์บุญหนุนเอามาแจกนั่นมีทั้งรุ่นนารายณ์ทรงครุฑและก็รุ่นเสือเหลียวหลังนะครับ และก็รุ่นมังกรนำโชคนี่แหละครับพี่น้องที่เพิ่นเอามาแจกมื้อนั้นบ่ฮู้ว่ามันมีหลายรุ่นนะครับ อาจารย์เพิ่นก็เลยว่ามันน่าจะเหลืออยู่เกือบร้อยองค์เพิ่นว่า บ่าวโทนก็ว่าแต่เหลือนารายณ์ทรงครุฑแหม <laughs> แต่พอ เอฟ ซี สั่งเข้ามาครับ ก็คือเพิ่นได้เบิ่งตัวอย่างนารายณ์ทรงครุฑเนาะครับเพิ่นก็สั่งนารายณ์ทรงครุฑเข้ามาแต่พอไปเบิ่งอยู่วัดแล้วอาจารย์ว่านารายณ์ทรงครุฑหมดเลยนะอาจารย์ว่า ไม่เหลือเลยเหลืออยู่ประมาณสามเหรียญเก็บไว้ให้ไอ้คนได้มาดูเผื่อมีใครอยากมาดูคนนะแต่ว่าบ่ได้ปล่อยบูชาเลยได้ครับนารายณ์ทรงครุฑอยู่วัดหมดแล้วครับ และก็รุ่นเสือเลี้ยวหลังครับ เนื้อทองแดงนะบูชาองค์ละร้อยครับ แต่ว่ารุ่น มังกรนำโชคนะมันเป็นเนื้อกระไหลทองครับบูชาองค์ละสองร้อยตัวนี้นี่คืออยู่นำบ่าวโทนเนี่ยเสือเลี้ยวหลังตอนนี้ที่ เอฟ ซี สั่งเข้ามาน่าจะเหลือประมาณยี่สิบเหรียญครับ ส่วนมังกรนำโชคน่ะน่าจะเหลือประมาณ สามสิบเหรียญนี่แหละครับพี่น้องเหรียญละสองร้อย ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เด้อครับ Facebook ชายอิสระครับ Facebook ชายอิสระครับ ด้านหลังคำว่าชายอิสระสิมีวงเล็บหนองคูซิตี้ครับ รูปโปรไฟล์เป็นรูปหนองดุกดีครับผู้ติดตามตอนนี้ประมาณ หกพัน หกพันเก้านี่ละมั้งครับพี่น้อง แล้วก็ ผู้ใดบ่มี เฟซ มีไลน์ก็ทักไลน์เข้ามาได้ครับ ไลน์บ่าวโทนก็สิเป็นชื่อบ่าวโทนนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปดครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปดครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ครับ ที โอ เอ็น วาย ครับโทนี่สองห้ สองเก้าสามศูนย์ ครับ T O N Y ครับ โทนี่ สองห้าสองเก้าสามศูนย์ ครับ ครับพี่น้อง ก็เหลือบ่หลายครับพี่น้อง เหลือบ่หลายนะครับนะ ก็ผู้ใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับ การจัดส่ง ต่อครั้งครับ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทครับสิบูชาจักเหรียญกะค่าจัดส่งห้าสิบบาทคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวโทนสิไล่สำหรับผู้ใดที่สามารถไปส่งได้ มื้อนี้บ่าวโทนสิไปส่งให้ก่อนครับ ส่วนไผยังไอ้บ่ทันได้โอนเงินหรือว่ายังไล่บ่ทันครบถ้วนยังตกค้างตกหยังก็จะเป็นมื้ออื่นเด้อครับพี่น้องเด้อ แต่มื้อนี้สิไปส่งให้ก่อนครับบางส่วนนะครับพี่น้อง เป็นการจัดส่งแบบ ไอ้เคอรี่ครับ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้ความสนใจนะครับเนาะ ขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทักทายเข้ามาสอบถาม หรือว่าไอ้ ทักทายเข้ามาให้คำแนะนำต่างๆนะครับ ขอบคุณที่คอยให้ความห่วงใยขอบคุณที่คอยให้ความรักความแพงนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้าน เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยเนาะครับเนาะฝากเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะครับ นี่ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆความคืบหน้าของอาณาจักรครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งสิเป็นลักษณะใดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิได้ติดตามกันรับชมแบบบ่ขาดสายครับ ช่องนี้อัปเดตช่องนั้นอัปเดตให้ฟังให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งด้านหลังบ้านนี่ก็สิเป็นโอ้ยสามสิบสี่สิบคลิปพุ่นละพี่น้องเบิ่งให้แหน่เด้อครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะครับ เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ